สวัสดีค่ะ วิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง หน่วยการเรียนรู้ที่ห้า การบวกจำนวนนับที่มีผลบวกไม่เกินยี่สิบ การลบจำนวนนับที่มีตัวตั้งไม่เกินยี่สิบ วันนี้นะคะอยู่ที่เรื่องการลบค่ะ การลบจำนวนที่มีตัวตั้งไม่เกินยี่สิบ การลบจำนวนสองหลักกับจำนวนหนึ่งหลักค่ะ เมื่อเมื่อชั่วโมงที่แล้วนะคะ เราเรียนเรื่องการลบจำนวนสองหลักกับจำนวนหนึ่งหลักในวิธีที่หนึ่งค่ะ นี่คือตัวอย่างเดิมนะคะ ตัวอย่างที่เคยให้ไป คุณแม่มีคัพเค้กสิบห้าชิ้น ขายไปเจ็ดชิ้น คุณแม่เหลือคัพเค้กทั้งหมดกี่ชิ้นนะคะ โดยการหาคำตอบนะคะ ก็เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า สิบห้าลบเจ็ด เท่ากับเท่าไหร่ สิบห้าลบเจ็ด เท่ากับเท่าไหร่ การหาคำตอบนะคะ วิธีที่หนึ่ง นับจำนวนคัพเค้กที่เหลือค่ะ เราก็สามารถนับจำนวนคัพเค้กที่เหลือได้ว่าเหลือเท่าไหร่นะคะ โดยวิธีที่หนึ่ง การที่เรามีภาพประกอบหรือมีสิ่งของอยู่กับตัวเรานะคะ มีภาพประกอบหรือมีสิ่งของกับตัวเรา เราก็สามารถนับชิ้นที่เหลือได้เลยค่ะ เนี่ยขายไปแล้วนับชิ้นที่เหลือก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อย่างเงี้ยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เราก็รู้ว่าเหลือแปดชิ้นค่ะ นับจากจำนวนที่เหลือนะคะ เหมาะกับสำหรับ ที่ก็เกิดเขามีรูปภาพให้ หรือมันมีสิ่งของอยู่ในมือเรา เราก็นับจำนวนที่เหลือเลยค่ะ ส่วนวิธีที่สองนะคะ นับต่อจากตัวลบนะคะ นับต่อจากตัวลบก็คือเมื่อกี้ค่ะ สิบห้า นะคะ ลบเจ็ด เท่ากับเท่าไหร่ เขาให้นับต่อจากตัวลบก็ไอตัวลบนะคะ โทษ นับต่อจากตัวลบก็เลยต้องนับต่อจากเจ็ดค่ะ นับต่อจากเจ็ดไปถึงสิบห้าเนี่ย จะมีกี่ชิ้นนะคะ เราก็นับเลยค่ะ จากเจ็ดแล้วก็แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เมื่อนับนับจากเจ็ดถึงสิบห้าเนี่ย แล้วเราดูค่ะ มันมีกี่ชิ้น มีกี่จำนวน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด มีแปดจำนวน ได้แปดจำนวน ดังนั้น สิบห้าลบเจ็ด ก็ได้เท่ากับแปดค่ะ ซึ่งคราวที่แล้วเราลองใช้วิธีนี้แล้ว โดยการใช้นิ้วมือนะคะ ในการช่วยนับนะคะ ช่วยนับเลขจากตัวลบถึงจำนวนตัวตั้งนะคะ แล้วมันได้กี่จำนวนเราเรียนไปแล้ว ส่วนวันนี้นะคะ เราจะมาหัดวิธีที่สามกันค่ะ วิธีที่สาม การเขียนจำนวนที่เป็นตัวตั้งในรูปกระจายและหาผลลบ การเขียนจำนวนที่เป็นตัวตั้งในรูปกระจายและหาผลลบ อ่ะนักเรียนดูนะคะสิบห้าลบเจ็ดเท่ากับเท่าไหร่สิบห้าลบเจ็ดเท่ากับเท่าไหร่ นักเรียนดูตัวตั้งนะคะตัวตั้งสีเขียวเนี่ยสิบห้าครูใช้ใช้สีนักเรียนจะดูได้ง่ายๆนะคะตัวตั้งของเลขจำนวนนี้นะคะจะเป็นเลขจำนวนสองหลักตัวตั้งจะเป็นจำนวนเลขสองหลักค่ะสิบห้าวิธีการนะคะก็เอาเลขจำนวนสองหลักนะคะหรือตัวตั้งเนี่ยมากระจายก่อนมาเขียนในรูปแบบกระจายสิบห้าเมื่อเขียนในรูปแบบกระจายก็ได้เท่ากับสิบบวกห้าค่ะ สิบบวกห้านี่คือการกระจายของสิบห้านะคะแล้วก็ต่อด้วยลบอะไรคะลบเจ็ด เห็นไหมคะลบเจ็ดดังนั้นสิบห้าลบเจ็ดก็ได้เท่ากับสิบบวกห้าลบเจ็ด สิบบวกห้าลบเจ็ด นะคะสิบบวกห้าก็คือสิบห้านั่นเองลบกับเจ็ด ชนี้นะคะนักเรียนจะดูว่า หามาดูอันต่อไป มีการสลับกันนิดนึงค่ะ มีการสลับนิดนึงสลับเพราะอะไรห้า นะคะจริงๆเลย ลบกับเจ็ด ห้าลบเจ็ดได้ไหมห้าลบเจ็ดไม่ได้นะคะเราก็ทำวิธีนี้ไม่ได้นะคะ เราทำแบบนี้ไม่ได้เราก็เลยจะต้องทำไมคะเอามานำห้ากับเจ็ดมาสลับกันโดยเปลี่ยนนะคะนักเรียนดูนะ สิบบวกหกลบอีบวกห้าลบเจ็ด สิบบวกห้าลบเจ็ด เรามาสลับตำแหน่งกันค่ะเราเอาสิบ ลบเจ็ดแล้วค่อยบวกด้วยห้าค่ะสิบลบเจ็ดแล้วบวกด้วยห้าเป็นแบบนี้ค่ะนักเรียนเห็นไหม ตำแหน่งมันผิดไปนะคะเอาเจ็ดลบเจ็ดขึ้นก่อนค่ะเอาลบเจ็ดต่อจากสิบเอาบวกห้าไปต่อท้ายนะคะ ฉะนั้นเราก็เอาสิบลบกับเจ็ดก่อนค่ะเมื่อสิบลบเจ็ดคำตอบก็คือสามค่ะสิบลบไปเจ็ดนิ้วก็คือสามบวกกับอะไรคะบวกกับห้าฉะนั้นวงเล็บเปิดสิบลบเจ็ดวงเล็บปิดบวกห้าจะได้เท่ากับสามบวกห้าค่ะเพราะสิบลบกับเจ็ดแล้วก็คือสามนะคะแล้วบวกกับห้า สามบวกห้า เท่ากับ แปดค่ะเห็นไหมคะวิธีที่สามก็จะได้จำนวนเท่ากันค่ะสามวิธีได้ตัวเลขเท่ากันหมด ฉะนั้นสิบห้าลบเจ็ดก็ได้เท่ากับแปดค่ะ สิบห้าลบเจ็ดได้เท่ากับแปดไม่ว่าจะใช้วิธีการใดนะคะคำตอบก็จะเท่าเดิมค่ะ มาดูอันนี้ค่ะอันนี้แบบง่ายๆนะคะ เป็นวิธีเดียวกันค่ะเขียนจำนวนตัวที่เป็นตัวตั้งนะคะในรูปกระจายและหาคำตอบเขียนจำนวนที่เป็นตัวตั้งในรูปกระจายและหาคำตอบ ค่ะสิบสามลบสองได้เท่ากับเท่าไหร่คะสิบสามลบสองเท่ากับเท่าไหร่เขาให้โจทย์มาเป็นประโยคสัญลักษณ์มาสิบสามลบสองเท่ากับเท่าไหร่วิธีการทำนะคะเราจะเอาตัวตั้งเนี่ยมาทำรูปแบบกระจายค่ะอ่าเดี๋ยวแล้วเอาสิบสามเนี่ยค่ะ มาเขียนในรูปแบบกระจายก็จะได้สิบบวกอะไรคะ สิบ บวก สามนะคะ สิบบวกสาม ลบ หาเขียนเครื่องหมายลบก่อนลบ เลยเครื่องหมายลบนะคะเดี๋ยวขอไปทำใหม่ สิบบวกสามแล้วก็ลบด้วย สองค่ะ สิบบวกสามลบด้วยสองเห็นไหมคะ นะคะสิบ บวกสามก็คือ มาจากอันนี้ค่ะสิบ สาม เขียนในรูปแบบกระจายค่ะเป็นสิบบวกสามแล้วก็ลบด้วยสองเหมือนเดิม นะคะ ต่อไปนะคะเราก็วิธีการคิดเลขค่ะคิดเลยก็เอาสิบ บวกนะคะ อันนี้เรายังไม่ทำอะไรเราจะเอา สามบวกอะไรก็สามลบกับอะไรก่อนคะ สามลบสองก่อน นะคะใส่วงเล็บให้มัน หานักเรียนดูนะคะสิบบวกวงเล็บเปิดสามลบสองวงเล็บปิดอะไรที่อยู่ในวงเล็บเราจะทำต่างหากของมันนะคะฉะนั้นสิบมันก็ยังจะเหลืออยู่เท่าเดิมค่ะ สิบก็ยังอยู่เท่าเดิม เครื่องหมายบวกก็เหมือนเดิม แต่เราจะเอาสามกับสองมาลบกันค่ะเพราะเนี่ย สามกับสองลบกันค่ะชูขึ้นมาสามนิ้วลบไปสองนิ้วเหลือกี่นิ้วคะเหลือหนึ่งนิ้วก็กลายเป็นสิบบวกหนึ่งค่ะสิบบวกหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่คะคำตอบสิบไว้ในใจชูขึ้นมาหนึ่งนิ้วสิบแล้วก็สิบเอ็ดค่ะคำตอบก็คือสิบเอ็ดนั่นเองนะคะ ดังนั้นสิบสามลบสองก็เท่ากับสิบเอ็ดค่ะ โดยใช้วิธีการกระจายนะคะกระจายเลขสองหลักตัวตั้งที่เป็นเลขสองหลักนะคะก่อนที่จะนำมาหาหาผลนะคะหาผลลบเรากระจายตัวเลขซะก่อนแล้วเอา ตัวที่เป็นหลักหน่วยกับหลักหน่วยมาลบกันนะคะ แค่นี้เองนะคะเดี๋ยวเราไปดูในแบบฝึกหัดกันต่อนะคะ หัดหน้าหนึ่งร้อยห้าสิบแปด หนึ่งร้อยห้าสิบเก้านะคะเป็นการหาผลลบโดยกระจายตัวเลขนะคะโดยกระจายเอาตัวตั้งนะคะมากระจายในรูปแบบกระจายและหาผลลบนะคะซึ่งเราก็เรียนไปแล้วนะคะเราจะมาลองทำแบบฝึกหัดกันดู แบบฝึกหัดให้เราเติมเขียนตัวเลขนะคะเขียนตัวเลขแสดงจำนวนในช่องสี่เหลี่ยมให้ถูกต้องนะคะดูตัวอย่างนะคะสิบหกลบสาม เท่ากับ นะคะเขาก็เอาสิบหกมากระจายเป็นสิบบวกหกค่ะแล้วก็ลบสาม จากสิบบวกหกลบสามนะคะลอกลงมาเหมือนเดิมเลยค่ะเพียงแต่ใส่เครื่องหมายวงเล็บเปิดวงเล็บปิดในส่วนที่เราจะทำก่อนเราเอาสิบบวกไว้ข้างนอกนะคะเราเอาตัว เออที่กระจายออกมาแล้วเป็นหลักหน่วยค่ะหกลบสามนะคะวงเล็บเปิดหกลบสามวงเล็บปิดวงเล็บปิดนักเรียนจะดูนะบรรทัดที่หนึ่งกับบรรทัดที่สองเนี่ยเขียนเหมือนกันทุกอย่างเลยเพิ่มขึ้นมาก็คือเครื่องหมายวงเล็บนะลูกเสร็จแล้วบรรทัดที่สามเนี่ยก็นำผลนำบรรทัดที่สองมาคิดนะคะก็ลอกสิบบวกลงมาก่อนเพราะสิบบวกยังไม่ทำอะไรกับใครทั้งนั้น เอาหกลบสามค่ะหกลบสามได้สามนะคะก็ใส่สามจะกลายเป็นสิบบวกสาม นะคะหกลบสามก็คือสามนี้นะคะเราเอาหกลบสามแล้วเราได้ผลก็กลายเป็นสิบบวกสาม คำตอบสุดท้ายนะคะก็คือสิบสามดังนั้นสิบหกลบสามก็เท่ากับสิบสามค่ะสิบหกลบสามเท่ากับสิบสามนะคะ สังเกตดีๆนะอ่ะเราลองมาทำข้อหนึ่งพร้อมๆกันค่ะข้อหนึ่ง สิบเอ็ดลบหนึ่งเท่ากับ นะคะก็ต้องเอาสิบเอ็ดเนี้ย มากระจายก่อนค่ะกระจายเป็นสิบบวกอะไรคะจากสิบเอ็ดเนี่ยเขียนเป็นรูปแบบกระจายก็ต้องได้สิบบวกหนึ่งค่ะ สิบบวกหนึ่งนะคะเป็นการกระจายของสิบเอ็ดนะคะ แล้วก็ สิบบวกหนึ่งคือการกระจายสิบเอ็ดเนาะแล้วก็ลบหนึ่งก็เขียนเหมือนเดิมค่ะลบหนึ่ง สิบเอ็ดลบหนึ่งเท่ากับสิบบวกหนึ่งลบหนึ่งค่ะ บรรทัดที่สองก็เป็นสิบบวกบรรทัดที่สองนี่เขียนเหมือนบรรทัดที่หนึ่งเลยเพียงแต่ใส่เครื่องหมายอะไรคะเครื่องหมายวงเล็บนะคะ เขียนเหมือนกันทุกอย่างเลยสิบบวกวงเล็บเปิดหนึ่งลบหนึ่งวงเล็บปิดนะคะเพิ่มมาคือเครื่องหมายวงเล็บเท่านั้นเองนะคะทีนี้เอาบรรทัดที่สองค่ะคิดและเขียนเป็นบรรทัดที่สาม สิบบวกเหมือนเดิมค่ะสิบบวกเพราะสิบบวกอยู่นอกวงเล็บนะคะเราก็ยังไม่ทำอะไรกับมันสิบบวกเราเอาข้างในวงเล็บคิดก่อนวงเล็บนะคะในวงเล็บคิดคิดออกมาเพื่อจะเติมลงไปในช่องสี่เหลี่ยมบรรทัดที่สามนะคะหนึ่งลบหนึ่งเหลืออะไรคะชูขึ้นมาหนึ่งนิ้วลบลงไปหนึ่งนิ้วเหลือ ไม่เหลือนิ้วเลยก็คืออะไรคะ มันก็จะกลายเป็นสิบบวกศูนย์นะคะสิบบวกศูนย์ สิบบวกศูนย์ได้เท่าไหร่คะศูนย์บวกกับอะไรก็แล้วแต่ความเอ่อค่ามันก็เท่าเดิมนะคะไม่มีความหมายอะไรก็ได้เข้าคำตอบได้เท่ากับสิบค่ะ นะคะ สิบเอ็ดลบหนึ่งเท่ากับสิบบวกหนึ่งลบหนึ่ง นะคะแล้วก็สิบบวกวงเล็บเปิดหนึ่งลบหนึ่งวงเล็บปิด เท่ากับสิบบวกศูนย์ค่ะศูนย์ก็คือผลจากการหนึ่งกับหนึ่งลบกันนะคะก็เป็นศูนย์ สิบบวกศูนย์คำตอบก็คือเท่ากับสิบดังนั้นสิบเอ็ดลบหนึ่งเท่ากับสิบค่ะ นะคะการกระจายตัวเลขนะ เป็นการกระจายตัวเลขออกมา อ่ะเดี๋ยวครูจะไป พาทำอีกสักสองข้อแล้วก็จะให้นักเรียนทำเองนะคะ มาหน้าต่อไปนะคะในแบบฝึกหัดรูปแบบเดิมหน้าต่อไปคือข้อสอง สิบห้าลบสองเท่ากับเท่าไหร่คะอ่าสิบห้าลบสองเราก็ทำการกระจายตัวเลขค่ะเอาสิบห้ามากระจายก่อนสิบห้ากระจายออกมาก็จะเป็นสิบ บวกอะไรคะ สิบบวกห้านะคะคือสิบห้าเนี่ยต้องกระจายเป็นสิบบวกห้า แล้วการลบก็ลบเหมือนเดิมค่ะสิบบวกห้าลบอะไร ลบสองนี่นะคะก็ใส่สองเหมือนเดิม อ่าบรรทัดที่สองนะคะก็เป็นสิบบวกห้าลบสองเหมือนเดิมนั่นแหละค่ะเพียงแต่เขาใส่เครื่องหมายอะไรมาเครื่องหมายวงเล็บเนาะ เราก็เขียนเหมือนเดิมบรรทัดที่หนึ่งบรรทัดที่สองเขียนเหมือนกันนะคะเพิ่มมาแค่วงเล็บทีนี้มาบรรทัดที่สาม สิบบวกเหมือนเดิมค่ะเขียนสิบบวกไม่ยุ่งกับมันนะสิบบวกแต่ทีนี้ผลตรงนี้นะคะผลสิบบวกกับอะไรก็คือเอาห้าลบกับสองค่ะค่อยเติมตรงนี้นะเราห้าลบกับสองอ่ะห้าชูขึ้นมาห้านิ้ว ลบไปสองนิ้วเหลือกี่นิ้วคะ เหลือ แล้วก็เขียนสาม สามก็คือผลจากห้าลบสองนั่นเอง สิบบวกสามก็คือสิบอะไรคะสิบบวกสาม สิบต่อไปว่าสิบสาม อ่าเราก็ได้คำตอบแล้วค่ะสิบห้าลบสองได้เท่ากับสิบสามนะคะสิบห้าลบสองเท่ากับสิบสามโดยการใช้วิธีกระจายนะคะกระจายรูปแบบกระจายโดยกระจายตัวตั้งที่มันเป็นเลขสองหลักให้เป็นเลขหลักเดียวนะคะ ให้เป็นรูปแบบกระจายเอาดู สิบแปดลบห้าค่ะสิบแปดลบห้าเท่ากับสิบบวกอะไรคะเอาสิบแปดมากระจายค่ะเอาสิบแปดมากระจายเป็นสิบบวก กระจายให้ได้แล้วเราก็จะทำได้ลูกลบกับอะไร ลบเหมือนเดิมค่ะคือลบห้านะคะ บรรทัดที่สองทำเหมือนเดิมค่ะเขียนเหมือนเดิมเลย สิบแปดลบห้าก็จะได้เท่ากับสิบบวกแปดบวกห้าอีลบห้าโทษสิบบวกแปดลบห้าเวลาทำก็เอาสิบบวกไว้ก่อนค่ะยังไม่ทำอะไรวงเล็บเปิดแปดลบห้าวงเล็บปิดนะคะเวลาบรรทัดที่สามเนี่ยเป็นการหาคำตอบละ หาผลของมันละสิบบวกก็อยู่ที่เดิมนะคะสิบ สิบบวกเหมือนเดิมผลตรงนี้ค่ะว่าสิบจะบวกกับอะไรก็คือการเอาในวงเล็บมาลบกันนะคะนำในวงเล็บมาลบกันก่อนแปดลบห้าเหลือเท่าไหร่นะคะอ่าแปดลบห้าบางคนขี้เกียจเอานิ้วชูขึ้นมาก็นับจากห้าให้ถึงแปดก็ได้ค่ะเอามือกำขึ้นมานับห้าให้ถึงแปดแล้วได้กี่นิ้วห้าแล้วก็หกเจ็ดแปดฉะนั้นแปดลบห้าเหลือกี่นิ้วคะเหลือสามนิ้วนะคะ ก็จะกลายเป็นสิบบวกสามค่ะสิบบวกสามคำตอบก็คือสิบอะไร เอาสิบบวกสามเป็นสิบสามนะคะ ดังนั้นคำตอบสิบแปดลบห้าก็เท่ากับสิบสามค่ะสิบแปดลบห้าเท่ากับสิบสามนะคะไม่ยากเลยนะคะค่อยๆทำไปเดี๋ยวนักเรียนลองไปฝึกทำกันเองนะคะข้อสี่ข้อห้าข้อหกข้อเจ็ด ค่อยๆทำนะอย่าลืมนะคะเราต้องเอาตัวตั้งเขียนในรูปกระจายกระจายตัวตั้งนะคะตัวลบไม่กระจายหรือเรียกง่ายๆเรากระจายเลขสองหลักนะคะเขียนรูปกระจายในเลขสองหลัก แล้วค่อยเอาไปลบกับตัวลบนะคะอ่าลองทำดูนะคะสู้ๆค่ะ